ค่ะสาวเดือนสิพาพี่พาน้องไปทิ้งขยะก่อนนะคะ หลังจากที่สาวเดือนรดน้ำต้นไม้ถูบ้านถูห้องเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ นะจ๊ะ นี่สาวเดือนจะเอาขยะไปทิ้งก่อนเพราะว่าอย่างฝนตกตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะฝนรินแล้ว นะคะ ฝนรินแล้วตอนนี้นะคะ ไปพี่น้องค่ะ ภารกิจของเราวันนี้เดี๋ยวเอา อันนี้อาจจะมัดไปเลยไอ้ถังน้อยแล้วก็สิใส่ถุงต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแน่นคักแล้วนะคะถุงดำเขา สองประมาณ เกือบสองมือนะคะ ทุกคนมือมือกว่าๆเกือบสองมือสาวเดือนสิบ่ให้ถึงสองมือเพราะว่า เกินอัตราแล้วพี่น้องล้น เพราะเขาครัวใหญ่นะพี่น้องนะคะ ขยะ ไปพี่น้อง ไปกับสาวเดือน พาชมบรรยากาศฝนตกลิ้นพร้อม วันนี้มาจัดการขยะน้อยเบิ่งก่อนนะพี่น้อง สิเอาลงไปนำกันได้บ่น้อ สาวเดือนสิ วางโทรศัพท์จักหน่อยก่อนนะคะ นี่ แป๊บนึงแป๊บนึงพี่น้องต้องไป นะคะ วางโทรศัพท์จักหน้อยสิจัดแต่งอัน อันนี้เพิ่นน่ะนะ ขยะน้อยเพิ่นนี่นะพี่น้องบ่หลายพี่น้องสาวเดือนก็สิเอาไปทิ่มเนาะ เอาไปทิ่มซะเพราะว่าเขา เขาได้เอานิดเอาขยะใหญ่ไปทิ่มแล้วเขาก็เอาอันนี้ไปทิ่มซะนะ ซ่ากัน แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวเดือนไปเอาถุงพลาสติกมาใส่ขยะน้อยก่อนนะพี่น้องแป๊บนึง พลาสติก ใส่ให้เพิ่นเรียบร้อยซะเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ขึ้นมาเขาก็จังบ่ได้เฮ็ดอีกเอ้า เป็นภารกิจแม่บ้านแม่เรือนของสาวเดือนนะคะ ทุกคนค่ะ อ้าพี่น้อง เอาเฮ็ดจั่งซี้เอา มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถือขยะใหญ่ นะคะ ทุกคน รินบ่ฝนพี่น้อง เออฝนบ่รินเซารินแล้วไปพี่น้องซ้ำฝนบ่รินแห้ง รินอยู่รินน้อยๆนะคะ รินอยู่พี่น้องเอ้ยรินบ่แห้งเขาสิไปตอนรินบ่แห้งเนี่ย เสียงนกฮ้องพี่น้อง โอ้ดอกหญ้านี่ก็งามเด้อพี่น้องเอ้ย นะคะ นี่ฝนริน บรรยากาศฝนริน ขยะเพิ่นคือเอียง จังได๋ อ่ะ อึ๊บ อืม ขยะน้อย ขยะน้อยเดี๋ยวเอามือเอาแขนออกก่อนพี่น้อง เอา เรียบร้อยมาเลยได้มาแห้งเลยได้บัดนี้ รินแห้งเลยได้พี่น้องลงเม็ดแห้งแล้วบัดนี้ ฟ้าวก่อน เอาสิเน็บเอาดอกไม้มาเน็บหูจักหน่อยบ่ ดอกจำปีจำปานะ เอาดอกน้อยนะพี่น้องมื้อนี้ บ่ไป บ่ไปมื้อนี้ฝนตกรินเข้าป่าหญ้าเอาดอกใหญ่ก็ได้เอาดอกน้อยนี่ละ ดอกน้อยนี่ละ โอ้ได้ดอกเดียวพี่น้อง ได้ดอกเดียวซะบัดนี้ โอ้ดอกไม้อันนี้ งามแฮงเด้อพี่น้องเลยนะ ดอกหญ้าแต่ว่าก็งามนะคะทุกคนค่ะ ดอกหญ้าแต่ก็งาม โอ้บ่เหน็บหูดอกพี่น้องกลิ่นบ่หอม คิ้ว กลิ่นเหม็นอันคิ้วเขียวอันกลิ่นเหม็นนะ คิ้วเป็นคิ้วไปพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหอม งามอยู่หากัน มันบ่คือดอกจำปีจำปาเนาะ หอม ไปเอาขยะไปไว้พี่น้องค่ะ เฮ็ดเรียบร้อยก่อนเครสนี้นะคะทุกคน ใส่ถุงอ่า ใส่ถุงยางใส่ถังเรียบร้อยก็แสดงว่าจบเครสนะคะทุกคนค่ะ ตั้งกล้องก่อนพี่น้องนะคะ อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยภารกิจแม่บ้านแม่เรือนของเรานะคะทุกคนค่ะ นี่สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะทุกคนค่ะนะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ